ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอขอ โอกาสพระเถรานุเถระ ที่ท่านเจ้าคุณพระปริยัติธีรวงศ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดและพระเถระทุกรูปในวันนี้ และขอเจริญพรท่านรองท่านผู้ว่า ชำนาญชื่นตาที่ เป็นท่านรองใหม่ๆสดๆร้อนๆ ที่เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ ฝ่ายบ้านเมืองทุกท่านที่ได้ร่วมกันมา บำเพ็ญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นที่เราร่วมกันทำบุญ แต่หลายๆครั้งที่เรามาร่วมกันมาทำมาแล้วแต่ปีนี้ เป็น รวมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อน้อมรำลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของจังหวัดร้อยเอ็ดปีสถานที่ที่ชาวโลกเขามองเห็นที่ความสำคัญ แต่เราบ้านเราไม่ค่อยเห็นมองความสำคัญในเรื่อง การสถานที่ต่างๆบางคนมาจากภาคใต้มาเห็นสถานที่ของเราเลยชื่นตาชื่นใจ อยากเข้าไปชม ขนาดแปดสิบปีแล้วยังขึ้นไปสุดยอด แสดงว่าของเราไม่ก็ไม่ธรรมดาเหตุนั้น เรารวมกันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สิบห้าค่ำ และวันที่พระสงฆ์ได้รวมกันลงปฏิโมกข์ และพระสงฆ์นั้นเป็นพระอรหันต์ เอหิภิกขุอุสัมปทา ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นที่ ยอมรับของ บรรดาศิษย์ทั้งหลายที่ได้ร่วมกันปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วจะไม่รู้จักว่าความสำคัญของสิ่งต่างๆที่กล่าวมาแล้วนี่ เป็นดียังไง ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีวัดผาลำย้อยไม่มีเจดีย์ก็ไม่มีพระสงฆ์ก็ไม่มี เหตุนั้นทำอะไรแล้วแต่น้อมรำลึกผู้ผู้ เริ่มตั้งผู้ก่อสร้างผู้วางรากฐานเอาไว้ ธรรมะของพระองค์เจ้าเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลง ศีลห้าเป็นเบื้องต้น เมืองใดบ้านใดครอบครัวใดถ้ามีศีลห้าแล้ว ก็มีสุขสบายไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไม่สับสน วุ่นวายปัจจุบันนี้เพราะว่าขาดศีลเป็นเครื่องอาหารของจิตแล้วก็สร้างปัญหาให้เกิดเดือดร้อน จากตนเองก็สู่บ้านเมืองครอบครัวต่อไป นั้นเราทั้งหลายมาวันนี้ น้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าฟังไว้ที่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไว้ที่ใจ ใจเราก็จะสบายเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ทะเลาะกัน ปัจจุบันนี้เราฆ่ากันเร็ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีธรรมะในหัวใจ ขาดธรรมะเป็นอาหารของจิต เห็นวันนี้นี่เราร่วมกันเพื่อปฏิบัติให้จิตสบายสบายรวมทั้งหมดที่งานที่มีอยู่ ท่านทั้งหลายที่มีงานอยู่ก็ปล่อยวางเอาไว้วันนี้ มาทำจิตใจตัวเองให้สบายให้ผ่องใสเรากลับไปจะได้สบายสบาย แต่จะไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องวุ่นวายกัน ฉะนั้นขอให้ทุกท่านจงตั้งใจแล้วก็นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่ทุกท่านทุกคน แต่ถ้าเอามาใช้แล้วเนี่ยเกิดประโยชน์มากมายไม่ทะเลาะกันไม่วาดกันไม่ซึ่งแย่งยิงชิงกันเลยกัน ในวันนี้นี่ที่เรามาสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก่อนนี่เคย หลวงปู่เคยได้บอกหลายๆคนที่บอกว่าบริเวณเหล่านี้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าปฏิบัติธรรมยังไงเพราะมันเป็นป่าอยู่ แต่พอปัจจุบันนี้เนี่ยโลกอื่นๆเมืองอื่นๆประเทศอื่นเข้ามาเห็นแล้วมาปฏิบัติธรรม เราวันนี้ก็เราก็มาปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมรำลึกองค์หลวงปู่ด้วย เพราะว่าท่านเป็นผู้สร้างเป็นผู้ริเริ่มต่างๆให้เราได้สืบสานต่อไปเพราะว่าอำนาจบารมีของหลวงปู่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่า คนธรรมดาก็ไม่สามารถสร้างเหมือนหลวงปู่ศรีมหาวิโรได้ แต่วันนี้เราก็น้อมรำลึกบุญกุศลหลวงปู่ที่ พาลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างบุญบารมีได้สร้างเจดีย์ไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชาได้มาเวียนเทียนได้ปฏิบัติต่อไปก็จะเป็นประเพณีวันมาฆบูชาก็จะเป็นประเพณีให้คณะกรรมการพบ ส่วนบ้านเมืองได้มาปฏิบัติที่นี่ เมื่อก่อนท่านรองผู้ว่าคนก่อนๆก็จะมีทุกวันศุกร์ก็จะมีมาเวียนเทียนที่นี่นอนค้างคืน เช้าขึ้นมาวันที่วันเสาร์ก็จะมีการใส่บาตรเป็นหลายปีมาแล้วแต่ว่าปีนี้ขาดไปแล้วก็ให้ท่านรองอาชำนาญ เริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันเนาะฝากเอาไว้เพื่อจะเป็นในทางต่อไป ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านที่มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัยนึกสิ่งใดที่ไม่เหลือไว้ใส่แล้วขอสิ่งนั้นจงมาเกิดแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ